มาคลิปส้มตำ คลิปส้มตำที่ทุกคนถามยายนี
กินส้มตำ
คลิปส้มตำที่ทุกคนถามยายนีตำส้มตำให้ดูหน่อย แฟนคลับใหม่ๆ ก็จะตำ ยายนีใส่พริกก็เยอะเหมือนกันนะคะ พริก
มาม่า หนูชิมด้วย
อย่าเพิ่งชิมค่ะ ใส่น้ำตาลก่อนนิดนึง น้ำตาลใส่ไหม เดี๋ยวค่ะ มันเข้าตา เดี๋ยวมันเข้าตา ฮัลโหล
มาม่า หนูจะทำแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ กินผักชีไปเลยหนูอ่ะ กินผักชีไปเลย ยายนีใส่ผักพริกอันนั้นแม่
ปัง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 
พริกแห้งกับพริกสด กระเทียม โอเค วันนี้ตำส้มตำใส่อะไรคะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ผักชีหน่อยนึง น้องนะกินผักชีแม่ ผักชีซื้อมาส่ำนี้แหละพี่น้อง ซื้อของฝรั่ง บ่ได้ไปร้านไทย ซื้อมากำหนึ่ง ลูกก็กิน สิกินหมดแล้วเนี่ย ใส่บักเขือ ให้มันหอมๆ เออ ใส่ใบ อยากกินใส่ใบมะกรูดมื้อนี้ บ่ค่อยได้กินส้มตำดุเลยเนาะ ใส่มะเขือเทศลูกเล็กๆ มะเขือเทศลูกใหญ่มันไม่แซ่บ เพราะว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ มันเป็นเนื้อ เนื้อแล้วมันเวลาตำอย่างเงี้ย มันจะเป็นผุผุขึ้น มันบ่แซ่บคือมะเขือหน่อย มะเขือหน่อยตำบักกอมันสิแซ่บ เอาละเด้อบัดทีนี้ แม่ค้าเกษตรกร ขายตำบักกอ โอ้ ขายอันกระเทียม โอ้ ขายอันมะเขือหน่อยรวยๆ เด้อ เอาน้ำมะนาว พอดีใส่น้ำบักนาว
ทำมะนาว หนูด้วย หนูด้วย
อ่ะ พอละ อ่ะ โอเค น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามอย่าทำเปรี้ยวมาก ทำจางๆ ให้มัน เพราะว่าเราต้องการน้ำมะขาม เวลาตำส้มตำมันจะได้มีน้ำ
มาม่า หนูน่าชิมด้วย
อย่าเพิ่งชิมค่ะ อย่าเพิ่งชิม เอาน้ำปลาร้าใส่ก่อน
หนูน่าทำ
พอแล้ว พอแล้ว โอเค ชูรสใส่ไปแล้วตามความพอใจ
หนูน่าทำ
อ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน
หนูน่าด้วย หนูน่าด้วย หนูน่าด้วย
เอาตำ เอาใส่มะนาวนิดนึง
น้ำ มาม่า
ไม่ใส่เยอะ ยายนีจะเน้นน้ำมะนาว
มา หนูน่าด้วย ด้วย
แล้วใส่ใบมะกรูด มะละกอ ผักชีลงไป ชิมได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ของพวกนี้ลงไปเลย โอเคนะคะ แล้วมีอะไรคะ มีผักเกษตรแก่กับจิ้งหรีดจ้า โอ๊ย หาทางดากมึงเอ้ย เป็นเด็กพี่น้องเจ้าว่าข่อยคักบ่ อยู่เมืองนอกได้กินฮอดจิ้งหรีด โอ้ย คนบุญหลายสายยาว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราชิมเสร็จมันก็อร่อย เพราะว่ามะละกอ มันจะไม่ มันสิบ่เละเวลาเราตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควัดมันโลด Do you know about ควัด ไอจะควัดแล้วนะ ไอจะควัดแล้วนะคะ
มาม่า มันเผ็ด
ก็เอามันเผ็ดนั่นแหละ หนูมาชิมทำไมล่ะคะ ถ้างั้น
มาม่า
เดี๋ยว
ตำส้มตำมันก็เลยมาม่า
อ่ะ มาม่าตำให้ โอเค โอเค โอ้ย ลูกก็จะกินตำบักถั่ว อ่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ ตำส้มตำใส่ใบมะกรูดของยายนี กินกับขนมเส้น แล้วก็ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวก แล้วอะไรคะเนี่ย หว่านมันลงไป ผักกระเฉดแก่ พะยะค่ะ ผักกระเฉดแก่ อีหยังคะเนี่ย กิลีด เอ้ย พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเอ้ย พวกเจ้ากินกับข่อยบ่ ใส่กิลีดเด้อ คักแน่บ่ อีพ่ออีแม่ข่อย ส้มตำยายนี นี่แหละค่ะ มากินนำกันบัดทีนี้ ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกแต่บ้านเฮาพุ้นเด้นี่พี่น้อง เนี่ย ผักบุ้งลวกมาจากเมืองไทย ข่อยซื้อ ผักบุ้งยืดน้ำก็มี ตำบักกอนี่แหละ ผู้ใดถามมาแฟนคลับใหม่ๆ อย่าไปตำบักกอก่อน ตำเครื่องก่อน แล้วน้ำมะขามทำให้มันมีน้ำมะขามเราคั้นไว้ ให้มันเป็นน้ำจางๆ อย่าเฮ็ดน้ำข้น ถ้าน้ำข้นใส่ช้อนหนึ่งสองช้อนมันเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วเราไม่ได้น้ำจากน้ำมะขาม เราต้องทำให้มันจางๆ น้ำมะขาม โอเคนะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรอีสานต่างหาก ฮ่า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  ไปแล้วพะยะค่ะ จุบๆ จับๆ จุบๆ